ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับงัวสาวน้อยจากหรรษาฟาร์มครับพี่น้องครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่ที่เอามาฝากพี่ฝากน้องกับมีแต่งามๆคือกันนะครับพี่น้องครับนี่ละ ผู้ใดมักเนื้อหนังหนาๆนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ทางหรรษาฟาร์มนะครับพี่น้องเพิ่นเอามาให้ โอ้จังตัวนี้ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเนื้อหนังกล้ามเนื้อทรงดีเลยเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับอดใจไว้รอครับสำหรับของหรรษาฟาร์มเด้อครับเด้อพิกัดกายุทีบ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเอางัวอยู่นี่การฉีดวัคซีนเพิ่นฉีดให้ทุกตัวเลยนะครับเด้องัวมาใหม่เพิ่นจับฉีดเลยครับพี่น้องครับวัคซีนยาบำรุงทุกอย่างนั่นแหละครับผม นี่แหละไผเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Boonchoo Channel แน่นะครับพี่น้องครับก่อนอื่นก็จะพาไปพูดคุยทักทายกับทางน้องแตงกันนะครับพี่น้องครับเอาสวัสดีครับน้องแตงครับ
สวัสดีค่ะ
เอามื้อนี้ก็มีสวยๆมาให้เนาะน้องแตงเนาะ
ค่ะ
เริ่มจากตัวไหนครับ
ตัวนี้ก่อนกันเลยค่ะ
เอาตัว สบับสบายกระเป๋านี่แหละพี่น้องครับราคาจับต้องได้แน่นอนครับบางคนว่าเพิ่นนั่นไปหามาแต่ไซขึ้นราคาพอเอาแถวว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งชุดนี้นะครับเนาะ ตัวนี้หมายเลข476นี่ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับน้องแตง
ลูกแคบ68ค่ะ
ลูก KF68 อายุจักเดือนครับตัวนี้
ได้6 เดือนกว่าจะเข้า7 เดือนค่ะ
6จะเข้า7 เดือนนะครับพี่น้องครับ ส้นสูงต้นไส้นี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับน้องแตง
123ถึง125ค่ะ
123ถึง125นะครับพี่น้องวัคซีนฉีดให้ทุกตัวแล้วเนาะ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วนะครับพี่น้องครับ เอา476ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
45,000ค่ะ
ตัวนี้45,000นะครับพี่น้องครับแดงดีหนังหนาอนาคตไกลครับพี่น้องครับอยากจะได้แบบนี้มาเลือกเอาเลยตำนี้รับประกันให้ทุกอย่างเนาะ
แมนค่ะ
นี่นะครับเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่แหละขอบหูนะครับเนาะ นมบ่มีติงจักโตเนาะน้องแตง
บ่มีค่ะ
อยู่นี่เพิ่นคัดมาให้แล้วเด้อครับเด้อ นี่นะครับเด้อเอาเราสิพาเบิ่ง ทางท้ายทางเงาหางทางนี้นะครับตัวนี้ทรงดีเด้อครับพี่น้องครับสีดำดีเลยนะครับเนาะ อยากจะได้ก็นี่หรืออยากจะได้ใส่ใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับแบบนี้เพิ่นก็มีให้เด้อครับเด้อ นี่นะครับเราสิพาเบิ่ง นี่ 45,000 ต่อรองได้เอาน้องแตงฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
063-731-4035 เฟซบุ๊กหรรษาฟาร์มค่ะ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับนี่เบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ อย่างท่านเดินหนาจังน้อยเดี๋ยวเบื้องท่าทกขาท่าก้าวขานะครับพี่น้องครับ นี่ จิ้มดำๆนี่แหละพี่น้องครับนี่โคนหางนะครับ หางบ่ดอกบ่แซงประเภทตำนี้นี่บ่มีเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่ เดินอีกนิดนึงลูกเดินหน้าอีกนิดนึง เดี๋ยวให้เบื้องด้านข้างด้านนี้นี่สวยๆงามๆแดงดีครับว่าพี่น้องครับ นี่ ตัวต่อไปน้องแตงเอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้เลยค่ะ
ตัวใหญ่ๆนี่เนาะครับเนาะตัวนี้ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องครับยืนบักยกเอาเบื้องทางหน้าก่อนครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวพาเบื้องด้านข้างด้านนี้ ไอ้น้อยนี่ยับไปลูก เดินหน้าเดินหน้า เดี๋ยวได้สิไว้ให้ดีๆกันพี่น้องตัวนี้บักงามนะครับเด้อเดี๋ยวผมตีไอ้ CY096 อายุจักเดือนล่ะครับ
ได้12 เดือนค่ะ
ปีหนึ่งพอดีเด้อครับตัวนี้บักใหญ่เลยพี่น้องครับยืนยกๆเลยตัวนี้12 เดือน สูงบักคักนะครับตัวนี้สูงเท่าไรแตงเลย
เกือบ140ค่ะ
เกือบ140เด้อครับพี่น้องครับหมายเลข465 CY096 นี่ตัวใหญ่ครับยืนยกครับเอาแตงตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
59,000ค่ะ
ตัวนี้59,000อันนี้คือว่าตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องครับนี่ผู้ใดมักโครงสร้างใหญ่ๆนะครับเนาะขอบหูดำๆนะครับตัวนี้เลยเขาที่ไหนเรียบร้อยแล้วตำหนิไม่มีนะครับ นี่เบื้องเนื้อหนังคอใกล้ๆยุ่ยๆนี่แหละครับผม นี่เด้อบุญชูกับสิผ้ายางเบื้องทาง ถ่ายทางแผ่นหลังทางนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้เบื้องแผ่นหลังนะครับเด้อ นี่ดูแผ่นหลังเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเห็นว่าพี่น้องเดี๋ยวภาพเบื้องถ่ายครับผม นี่นะครับเด้อพี่น้องครับ465นะครับเนาะ เอาตำหนิบ่มีเรื่องแต่งเนาะ
บ่มีค่ะ
เอาเบื้องหน้าฐานนั้นนี่ชัดๆพี่น้องครับ ตัวใหญ่ๆยาวๆเลยตัวนี้ ตัวต่อไปครับผม
ตัวนั่นค่ะเลี้ยงไปเลยค่ะ
เลี้ยงไปเลยทีละตัวเลยนะครับพี่น้องครับ ทีละตัวเลย ตัวนี้กับตัวเดี๋ยวได้แดงดีขึ้นกันตัวนี้ลูกของพ่อได้ครับน้องแตงครับ
KF68 ค่ะ
KF68 นะครับพี่น้องครับ จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้7 เดือนกว่าจะเข้า8 เดือนค่ะ
ตัวนี้7จะเข้า8 เดือนแล้วนะครับพี่น้องครับสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง130ค่ะ
ตัวนี้130ได้นะครับเด้อพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ทำเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตาเบื้องด้านข้างกีบเล็บเบื้องใกล้ๆครับพี่น้องครับ นี่ผมมีปัญหาแล้วครับ ใส่130นะครับเนาะ หมายเลข458นะครับพี่น้องครับเห็นบ่ มันย้อนแสงบ่มีด่างหรอกครับทางนี้ก็ได้ ตัวนี้ในแตงเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
49,000ค่ะ
ตัวนี้49,000นะครับพี่น้องครับ49,000นะครับเนาะ ย่างลูกย่างเดินเดินเดิน เดี๋ยวสิพาเบิ่งกิมเบิ่งไทย เบิ่งข้างท่านเอออีกนิดนึง ผมพยายามสิไว้เห็นชัดๆได้พี่น้องเด้อ 49,000นะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเดินในอีกนิดนึงนี่นะครับเด้อ49,000ตัวเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ชัดเลยพี่น้องข้างนี้เอ้าบ่มีแป้วบ่มีด่างคือกันครับผม อ่ะ นี่ เห็นชัดไป อ่ะ49,000ตัวบักใหญ่บักงามเลยพี่น้องครับตัวนี้ จิ้มเห็นไปพี่น้องครับ อ่ะนี่เด้อจิ้มดำๆนี่แหละเอ้า ผมพยายามสีอวยให้พี่น้องเห็นชัดๆทุกมุมแหละครับผม ตัวต่อไปครับผมตัวนี้แดงใหม่ทั้งตัวเลยเด้อครับ ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับน้องแตง
ลูกปีศาจแดงค่ะ
ลูกปีศาจแดงแดงครับแดงแน่ครับตัวนี้ จักเดือนละครับ
ได้8 เดือนค่ะ
8 เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ130บวกค่ะ
ประมาณ130บวกนะครับแดงดีทั้งตัวเลยเด้อพี่น้องครับยืนยกตัวนี้บ่ได้เห็ดเขาเนาะ
เป็นโลน
โลนธรรมชาติเด้อครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตาผู้ใดมักโลนธรรมชาติแล้วก็แดงดีตัวนี้เลยเอาให้เบิ้งไทยยัง เดินเดินลูกเดิน
โบดครบเครื่อง
เดี๋ยวเทเบิ้งเดี๋ยวสิไลมาเบิ้งขางนี่เดินเดินลูกเดิน เดินไปอีกเดี๋ยวสิไลเบิ้งขางนี่บัดนี้ อ่ะ ตัวนี้แตงเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
45,000ค่ะ
ตัวนี้45,000เด้อครับพี่น้องครับ45,000นะครับเนาะยังสวยเลยตำหนิไม่มีนะครับพี่น้อง อ่ะนี่แหละถ้าเก้าขาก็น่าจะเห็นแล้วเนาะ เบิ้งจิ๋มเบิ้งท้ายครับผม อ่ะ เดี๋ยวเบิ้งข้างนี้อีกรอบครับผม ดูข้างนี้อีกรอบ 45,000ตัวบักงามด้วยพี่น้องครับ อ่ะ อยากจะได้มาเอาเลยนะครับเนาะตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวต่อไปตัวนี้พี่น้องครับเนื้อหนังหนาๆแล้วก็รุ่นธรรมชาติพร้อมหลังตรงๆแตกๆเนาะ ตัวนี้นี่ลูกพ่อใดครับผม
ลูก KF31ค่ะ
ลูก KF31 นะครับเด้อ ผู้ใดมักเนื้อหนังย่อยๆย่นๆครับพี่น้องครับ
ธรรมชาติ
โล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ
แต่บ่เป็นเสือก
แต่ว่าท่านได้เป็นเสือกวันไหนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้หมายเลข477นะครับเนาะ สูงเท่าไหร่ครับน้องแตงตัวนี้
สูงประมาณ120บวกค่ะ
120บวกเอาเดินหน้านิดนึงลูกไปนิดนึงนิดนึงนี่นะครับเด้อให้เบิ่งห้องหลังครับผม
หลังแตก
เรื่องห้องหลังหลังแตกนะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะ ใครอยากจะได้แบบนี้ ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
45,000ค่ะ
ตัวนี้45,000เด้อครับพี่น้องครับเอา45,000ตัวย่างสวยย่างงามนะครับ
ตัวนี้สิมีแผลลัมปีอยู่ก้นตุ่มเดียว เพราะว่าหลังจากฉีดวัคซีนมันก็ขึ้นเลย
ขึ้นอ่ะนี่นะครับเป็นเอฟเฟกต์จากวัคซีนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบื้องหน้านะครับเนาะ มีลำปีตุ่มเดียวว่าสั่นแต่ทั้งนี้บ่มีดอกพี่น้องครับ
อยู่ก้นนั่นแหละค่ะ
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวได้หากัน
อยู่ไทยเนี่ย
มองใด ไกลๆนิดนึงนะพี่น้องครับเอานี่จะทางท้ายนะพี่น้องครับมันเหลียวไปเห็นหรอกอ่ะลำตัวนี่บ่มีหยังหรอกเป็นเอฟเฟกต์จากไอ้วัคซีนนะครับพี่น้องเท่าไดก็ต้องแต่งราคาตัวนี้
45,000ค่ะ
45,000หนังยุ่ยๆหนาๆนมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ ตัวต่อไปมาเบิ่งเจ้าหมูตอนครับตัวนี้ อ่ะตัวนี้ลูกของไอ้พ่อตัวใดครับน้องแตง
SK520 ค่ะ
SK520 บักหนาบักใหญ่บักตันครับพี่น้องครับตัวนี้งวดปีหนึ่งแล้วแม่นบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
ปีเท่าไหร่ครับจักเดือนแล้ว
12 เดือนพอดีค่ะ
12 เดือนพอดีพี่น้องครับ เออนี่แหละถ่ายบักใหญ่หมายเลข469นะครับพี่น้องครับนี่ขอบหูสั้นๆเลยผู้ใดมักทรงใหญ่ๆตันๆนะครับพี่น้องครับขอบหูดำๆตันๆหนาๆลึกๆหนอกใหญ่ๆสูงอยู่130เท่าไหร่35ได้บ่
ได้ค่ะ135
มันสูงใหญ่อยู่เด้พี่น้องครับแต่ว่ามันลึกนะตัวนี้เนาะหางกะ
ประมาณ137พุ่นละค่ะ
ประมาณ137ได้เด้อครับพี่น้องครับเอาพวกหางดำๆแล้วก็ถ่ายปูดๆเลยตัวนี้ แต่ที่ยางออกเหมือนนะครับเด้อราคาจังฟังกันนะครับเนาะหลังแตกๆเอาทางมาลุกไปใส่ลงทางนี้หางมันนู้นไปเออที่เห็นข้างนี่เอาเชือกที่ของขามันอ่ะเดินหน้าเดินหน้าลูกอ่ะเบิ่งแผ่นหลังนะครับเนาะอ่ะนี่เออนี่นะครับเดี๋ยวผมทุกติถามราคาให้ทางนี้ให้เห็นชัดๆนะครับเนาะตัวนี้น้องแตงเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
59,000
เท่าไหร่ก่อน
59,000
59,000พี่น้องครับเฝ้ามาเอาโลดตัวนี้บักใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวอวยด้านข้างดีๆกันพี่น้องครับ59,000เด้อครับเด้อตัวนี้สิเบิ้งท้ายเบิ้งจิ๋มมานี่พี่น้องดูท้ายดูจิ๋มนะครับเนาะเห็นไปละเออยินดีๆลูกอ่ะเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ59,000ตัวอย่างใหญ่อย่างย้วยนะครับเด้ออ่ะเด้อเงาหางใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับนี่59,000นะครับเนาะ
กำลังสิขัวออก
ไอ้แผลดีแล้วก็หายพี่น้องครับนี่ก็จะหายมันลังอีกหัวเกล็ดออกเนาะนี่ท้ายใหญ่ๆ หลังแตกๆเอานี่แหละถ่ายใหญ่ๆนะครับเนาะอ่ะนี่ตัวนี้นะครับเด้ออ่ะมื้อนี้ก็มีมาให้เท่านี้น้องแตงเนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะนี่แหละครับใครอยากจะได้59,000เด้อครับตัวนี้เห็นบ่อ่ะนี่แหละครับสำหรับหรรษาฟาร์มครับผมอยากจะได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับก็ขอคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ